เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย เสี่ยหมานฮาตลอด
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ ที่ดินติดลำธารค่ะ ที่ดินจำนวน8 ไร่ครึ่งนะคะ เราจะขายแบ่งล็อกล็อกละ2 ไร่ หรือจะซื้อยกแปลงก็ได้นะคะ ไร่ละ600,000 บาทนะคะ ล็อกละ2 ไร่ แล้วก็ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้วิวสวยมาก ด้านหลังติดลำธารนะคะลำธารของเราก็จะยาว 260 เมตร วิวภูเขาค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหน้าติดถนนลาดยางด้วยค่ะ ถนนลาดยางก็ 260 เมตรเหมือนกันนะคะ ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่ค่ะที่ดินค่ะ ที่ดินของเราอากาศดีมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนค่ะ ไฟฟ้าเราลงเสาแล้วนะคะ ไฟฟ้ากำลังมาค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เป็นถนนลาดยางเข้ามาเลย นี่นะคะ ถ้าล็อกละ2 ไร่ ถ้าแบ่งนะคะ คือด้านหลังก็ได้ติดน้ำ ด้านหน้าก็ได้ติดถนนลาดยางเหมือนกันค่ะ หรือจะซื้อยกแปลงก็ได้นะคะ ในราคาไร่ละ600,000 บาทนะคะ แล้วก็การเดินทางค่ะคุณสมาน จาก ถนนเข้ามาบอกเลย
จากถนน4 เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยวิ่งเข้ามา ลาดยางชนบททางนี้ขึ้นน้ำตก7 คดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ระยะทางนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 3 กิโล
แล้วก็ น้ำตกสาวิตรีด้วย
เศษๆนะ แล้วก็มีภูเขาเพื่อนบ้านไฟฟ้าก็มีแล้วไฟฟ้าก็
ใช่ ไฟฟ้า เราลงเสาให้แล้วค่ะเราลงเสาแล้ว
เขาวางลงเสาเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ
เห็นไหมคะ เรามีเสาให้เรียบร้อยค่ะ ไฟฟ้ากำลังเข้าแน่นอน
วิวภูเขาเพื่อนบ้านฝั่งนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านเนาะ
เห็นไหมคะ เพื่อนบ้านมีด้วยค่ะ ที่สำคัญไม่เปี่ยวแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมลำธารที่ว่าตอนนี้น้ำมันแห้งอะเนาะ
ใช่ ตอนนี้น้ำแห้งค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ
ไป
นี่คือด้านหลังนะคะ เป็นลำธารนะคะ น้ำกำลังมาแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 19 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะ เราจะมาดูนะคะ ว่าวันนี้น้ำไหลประมาณนี้นะคะ น้ำตกเส้นนี้จะไหลมาจากน้ำตกสาวิตรีนะคะ เดี๋ยวพอเกิดหน้าน้ำแล้วน้ำจะเยอะค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดนี้น้ำยังสวยเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังจะติดภูเขานะคะ เห็นวิวธรรมชาติแน่นอนค่ะ มีเพื่อนบ้านมากมายเลย ที่ดินจำนวน 8 ไร่ครึ่งนะคะ ขายแบ่งล็อกละ2 ไร่ ไร่ละ 600,000 บาทนะคะ ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สนใจติดต่อ 0924914374 ค่ะ แล้วก็ 8044583 ค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เปี่ยวแน่นอนค่ะ มีเพื่อนบ้านมากมายค่ะ ตอนนี้ที่สำคัญราคาเบาๆด้วยนะคะ ยังไงก็แวะมาชมที่ดินของเราได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า พูดถึงว่าถ้าเกิดแบบจะทำรีสอร์ทก็ทำได้นะคะ ก็อากาศพอได้อยู่ค่ะ มีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ เรามาตอนนี้อากาศดีมากเลย ที่สำคัญเรากำลังปรับพื้นที่อยู่ด้วยค่ะ ถ้าเกิดสนใจนัดดูที่เราได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ สนใจนะคะ ต่อ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์ 0923804583 ค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ วางรถนะ